อ่านะครับนักศึกษานะครับนะเมื่อกี้เราใช้มิเตอร์แบบเข็มแล้วนะครับนะวัด ตัวต้านทานนะครับอ่าแบบเข็มนะส่วนมากนะส่วนมากครูใช้ก็ใช้แบบเข็มนะครับแบบดิจิตอลเนี่ยนานๆก็จะใช้ทีนึง เอามาดูครับแบบดิจิตอลนะครับอันนี้ครูจะมีสองแบบนะครับ นะแบบดิจิตอลนะครับนะแบบตัวเลขนะฮะไอแบบนี้นะครับนักศึกษาดูนะครับย่านโอห์มเนี่ยนะฮะไอพวกนี้ ย่านโอห์มใช่ไหมครับเนี่ย อ่านี่ตั้งแต่แล้วครับ มี range ให้เลือกอีกต่างหากเนี่ยไอแบบนี้จะปวดหัวมากเลยเนี่ย อ่า range ให้เลือกอีกต่างหากเนี่ย อ่าคือ อ่าถ้าวัดนะฮะเกินย่านเนี่ยเกินสี่ร้อยโอห์มขึ้นไปเนี่ยวัดไม่ได้จะตั้ง range นี้นะครับมาดูอีกแบบหนึ่งนะครับอีกแบบหนึ่งนะอีกแบบนี้ก็ค่อนข้างทันสมัยหน่อยนะครับโอห์มเนี่ยนะวัดได้ตั้งแต่ต่ำสุดถึงสูงสุดเลย เลือกด้านเดียวเลยนะครับนะย่านเดียวเลย ตั้งแต่ละ เป็นโอห์มนะโอห์มไปถึงละเป็นเมกเลยนะครับอ่ามาดูนะครับมาดูตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้วัดก่อนนะฮะอ่าทวนทานนะฮะอ่านี้ สองจุดสอง โอห์มใช่ไหมครับตัวนี้ย่านนี้นะวัดได้นะครับ สองจุดสอง โอห์มนะครับอ่า อ่าวัดปุ๊บ อ่าขึ้นออกมาใช่ไหมครับ ใช่ไหมฮะอ่าประมาณนี้นะครับนะ อ่า อ่าแล้วมาวัดตัวนี้อีกตัวหนึ่งสามแล้วฮะอ่ากองสูงเข้าไป นะครับ อ่านี่นี่นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นี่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  สามจุดสาม เค ป่ะ ใช่ไหมครับ สามจุดสาม เค นะครับนะอ้าวมาดูนะครับ ไอ้นี่วัดมิเตอร์นี่วัดนะครับ เนี่ย ไม่ได้เลยนะครับไม่ขึ้นเลยนะครับ นะ ต้องตั้ง range ไว้ที่นี่มัวบิด range เนี่ยมันเสียเวลาก็ไม่แตกต่างกันแล้วฮะ ไม่แตกต่างกับมิเตอร์ไม่ไม่แตกต่างกันแล้วฮะแบบเข็มเลยนะครับนะเวลาเลือกใช้นักศึกษาต้องนะเลือกใช้เหมาะสมกันแล้วกันนะครับแต่อันนี้ก็คือละของบริษัทเขาให้มานะครับนะของฟรีนะฮะอันนี้นะครับอ่าเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับนะตัวนี้ก็คือจะปวดหัวเนี่ยปรับย่านวัดอยู่เรื่อยเลย อ่ามาดูตัวนี้นะนี่กูไว้ก่อนนะครับนะตัวนี้เก็บไว้ก่อน ไอ้แบบนี้นะครับนะค่อนข้างจะสะดวกนะครับนะราคาก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ อ่าตัวนี้นะฮะอ่าวัดสองจุดสองโอห์มนะครับวัดได้เลยนะครับออกมาเลย เดี๋ยวแตะไม่สนิทนะครับเอาเวลาจิ้มต้องจิ้มสนิทเลยนะครับอ่าประมาณนี้นะครับนะหนึ่งจุด สองจุดสี่นะครับนะสองจุดสี่นี่ออกมาเลยใช่ไหมครับคำนวณแต่มันจะช้าหน่อยนะครับ อ่าแต่มันจะช้านะครับอ่าตัวนี้ สามจุดสาม นะครับ อ่า สามจุดสาม นะครับนะนะ สามจุดสาม นี่ออกมาเลยเนี่ยจะเร็วนะครับแบบนี้ก็จะเร็วกว่าแล้วที่สำคัญเวลานักศึกษาวัดนะครับบางทีละนะมันเป็นสนิมเนี่ยมันติดมั่งไม่ติดมั่งนะครับนะว่าเข้าใจละคำนวณช้าอย่างเงี้ย อ่านี่ก็จะวัดออกมาได้เลยนะครับนะวัดออกมาได้เลยนะฮะอ่าแบบนี้นะฮะ อ่าเนี่ยแบบนี้ก็จะละอันนี้ค่อนข้างจะเร็วนะครับคำนวณเร็วนะครับ หนึ่งจุดแปด เค นะครับ อ่า ถ้าเราไม่ใช้มิเตอร์แบบเข็มนะครับ อ่าเนี่ยก็จะออกมาเลยนะฮะ อ่าอย่างนี้ก็จะเร็วนะครับนะแบบนี้ก็จะเร็ว นี่นะฮะ นี่คือวัดทั้งในและอ่าทั้งไอตัวต้านทานแบบและขาลอยและขาจมได้เลยนะครับ อ่านี่นะครับวัดออกมานี่ได้เลย อ่านี่ อ่าห้า ห้าสิบหกโอห์ม อ่าแบบนี้จะเร็วนะครับห้าสิบเจ็ดนี่ใกล้เคียงนะครับ อ่ามาดูบอร์ดนี้บ้าง นะครับบอร์ดนี้นะครับ อ่า ไม่ขึ้นเลยนะครับไม่ขึ้นเลย ดูก่อนที่ นะ อ่าไม่ขึ้นเลยนะครับดูที่จับนะเนี่ยคือมิเตอร์ อ่าเนี่ยร้อยยี่สิบโอห์มนะครับนะนี่ก็คือนะฮะคือเราต้องแตะให้สนิทนะครับแตะให้สนิทนะครับตรงนี้นะฮะ อ่านี่ก็ค่อนข้างจะละฮะนะ อ่าบางทีลองตีสนิทเลยนะครับตีสนิทนะ แต่ถ้าจี้ขาดขาดให้หายนะครับเดี๋ยวมันกว่าจะคำนวณนั้นใช้เวลานะครับตัวนี้นะฮะ อ่านี่นะครับเนี่ยก็คือวัดวัดวัดไปเลยนะฮะอ่าคุณจะวัดทางในวงจรนะครับเนี่ยนี่ก็คือข้อดีของมันเนี่ยวัดเนี่ย อ่าแบบนี้ก็คือวัดออกมาเลยนะครับ อ่าทั้งนี้นั้นนะเราอย่าไปเชื่อมันร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับบางทีมันต่อมันต่อในวงจรเนี่ยบางทีต่ออนุกรมมั่งขนานมั่งอย่างเงี้ย อ่าอย่างสมมติตัวนี้นะอ่าห้าสิบโอห์มสองตัวเนี่ยสมมติอ่ะมีสองตัวเนี่ยต่อขนานกันอยู่เนี่ยอ่ามันก็ต้องได้นะครับนะครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับอ่าเราไม่ใช่ห้าสิบโอห์มไม่ได้ อ่าบางทีมันก็ได้ครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับอ่ามันต่อขนานกันอยู่นะฮะเราต้องดูด้วยนะครับนะนี่คือวัดวัดคร่าวๆเฉยๆนะครับอ่านี่นะครับ นี่ก็วัดออกมานะฮะอันนี้ก็คือแบบแล้วฮะ อ่าหนึ่ง หนึ่ง เค อย่างนี้นะครับนะ อ่าเก้าร้อยแปดสิบ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด โอห์มนะครับเนี่ยก็จะออกมาเป็นฮะ วัดออกมาเลยเลยนะครับเรามาดูกล่องนะครับอ่ากล่องอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ อ่า อุปกรณ์ตัวนี้นะครับวัด อ่าเสีย นะขาดนะครับอันนี้ก็คือละบอกเลยนะครับขาดเนี่ยนะฮะไม่ขึ้นนะครับ นะ นะดิจิตอลนะส่วนมากบางคนถนัดดิจิตอลบางคนถนัดแล้วครับแบบเข็มนะครับ นะฮะ มันขึ้นอยู่กับว่าเออเราถนัดไหนแต่ดิจิตอลเนี่ยข้อดีของมันก็คือแล้วเวลาวัดไฟวัดอะไรเนี่ยคือเราไม่ต้องไปสลับนะครับไม่ต้องไปสลับขั้วมิเตอร์นะครับ อ่าไม่ต้องไปสลับขั้วมิเตอร์ดิจิตอลก็จะออกมาเลยว่าอันไหนเป็นไฟบวกไฟลบ นะฮะแต่ก็ต้องเสียเวลาหน่อยนะครับนะเสียเวลาตอนที่มันคำนวณนะครับ อ่ายิ่งไอตัวนี้ไอตัวนี้ก็คือค่อนข้างจะดีนะครับเดี๋ยวก็จะเป็นฮะโวลต์ เอ ซี ดี ซี นะครับแต่ไอนี่นะครับมาดูเห็นไหมครับเนี่ย ไอตัวนี้นะครับเนี่ย นะ เอ ซี สี่โวลต์ สี่สิบโวลต์เนี่ยต้องบิดย่านอยู่เรื่อยเลยแต่นี่ข้อดีมันนะฮะเอาไปสอนเด็กได้สบายเลยนะครับเวลาไปสอบเด็ก สอบก็คือให้มันนี้แหละให้ตัวนี้มาแหละสอบ วัดตัวต้านทานดูสิ หลอกมันได้ตัวนี้นะครับ อันนี้เอาเป็นครูมาได้ตัวนี้ฮะไปสอนเด็กได้นะฮะ นะ ตัวต้านทาน ห้าเค เนี่ยตั้งงี้มันก็ไม่ขึ้นแล้ว ใช่ไหมครับนะ ห้าเค เนี่ยตั้งสองย่านเนี่ย มันไม่มันไม่มันไม่ศึกษามันก็ไม่รู้แล้วล่ะใช่ไหมฮะตัวต้านทาน ห้าเค วัดสองย่านนี้มันก็ไม่ได้ อ่าแต่เวลา เวลาไปใช้งานเอาแบบนี้ดีกว่านะครับนะเร็วกว่านะครับ แบบเร็วกว่าอันนี้ก็วัดวัดไดโอดได้ด้วยนะครับตัวนี้วัดไดโอดได้ด้วย วัดไดโอด แต่ส่วนมากนะกูใช้เข็มนะครับเข็มมันเร็วดีนะฮะ ครับ forward reverse นะครับ วัดแรงดันตกคอม นี่นะครับถ้าช็อตก็คือละเข็มเต็มสเกลเลยนะครับ อันนี้ก็คือละช็อตก็คือเหมือนนี่นะครับเนี่ย ขึ้นออกมาแล้ว อย่างนี้เลยนะครับไม่มีแรงดันตกคอม อ่าวันนี้นะฮะเดี๋ยวก็เอาไว้แค่นี้กันละกันนะครับวิธีการ วัดตัวต้านทานนะครับนะวัดตัวต้านทานใน ในวงจรนะครับอันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับนะอ่าวันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับมาครับ